อันนี้
เป็นประตูขึ้นลงหลัก มีวาล์วฉุกเฉิน วาล์ว safety
มีวาล์วฉุกเฉิน safety เวลาเปิดไง
นะครับ เวลาเปิดนะครับ
เปิดนะครับ เราดูนะครับ
ตามเข็มนาฬิกานะครับลมจะตก
ครับผม ใครเป็นคนเปิดให้ ในกรณี
บุคคลด้านนอก
ด้านนอก
ครับผม
เพราะว่าเวลาเราขับปั๊บรถบัสจะถูกล็อก เพื่อความปลอดภัยนะครับอันตัวนี้จะเป็นตัววาล์วฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ ในกรณีที่ เกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ safety อันหนึ่งเนี่ยประตูจะเปิด
แล้วก็ ประตูเปิดแล้ว
โดยเปิดจากด้านนอกในกรณีที่ผู้ประสบภัยอยู่ในรถนะครับ เราเปิดตัวนี้ขั้นตอนที่2ครับ
ก็จะมีนะครับขึ้นไปก็จะมีถังดับเพลิง
ขึ้นไปถังดับเพลิง เดี๋ยวเราไปดูถังดับเพลิงตามมาถังดับเพลิง นะครับ อันนี้จะเป็นถังดับเพลิงอยู่ตรงนี้นะครับอ้าวอันที่3อันนี้จะเป็นวาล์วอีกตัวหนึ่ง
หัวด้านในครับ
วาล์วด้านในนะครับ บิดเหมือนกัน นะครับ บิดตามเข็มนาฬิกา นะครับเนี่ยเราจะมีตัวนี้นะครับ ในการ safety พอมาถึงบนรถนะครับ การ safety นะครับ ในกรณีฉุกเฉิน เราจะออกจากรถได้อย่างไรนะครับ โดยใช้ อันนี้นะครับ เราตรงไหนจุดไหน
เคาะ มุมล่างมุมบนครับ 4มุม
1จุด 2จุด 3จุด4จุด
ใช่ครับ ครับแล้วก็ผลักออก
นะครับ แล้วก็ผลักออกเพื่อความปลอดภัยนะครับ เราจะมีเขียนไว้เลยทางออกฉุกเฉิน มีตัวนี้4จุด1 2 3 4จุดนะครับเนี่ย 4จุดอยู่ตรงจุดนี้เลย
ครับผม สัญลักษณ์นะครับจะมี
สัญลักษณ์ครับ
ประตูทางออก
ประตูทางออกนะครับ ประตูฉุกเฉินตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ประตูทางออกนะฮะ ดึงขึ้นครับ
เปิด ดึงขึ้น
ออกง่าย
ออกง่ายนะครับ
ครับ
วิธีการหนีนะครับ หรือทยอยนะครับ ก็จะมีถังดับเพลิงอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งถังนะครับ ในการ safety และการป้องกันนะครับ
ด้านล่างครับ
ด้านล่างครับเฉินซ้ายขวานะครับ
ก็ถอนทุบกระจกเหมือนเดิมครับ
คอนทุบกระจก
มีตำแหน่งกระจกที่ว่าทุบ
1 2นะครับ
ครับ
ประตูฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราอยู่ข้างในนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา
ครับ
นะครับ
อันนี้ทางออกอีกหนึ่งทางออกนะครับนายครับงัด
งัด
เดิม
เหมือนเดิม นะครับ ขอบคุณนะครับ เนี่ยมีถังดับเพลิงครบเรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทัศนศึกษาของเด็กๆนักเรียนนะครับ อันนี้คือเราต้องตรวจรถทุกคันนะครับ แล้วเดี๋ยวข้างบนก็จะมีการสาธิตนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการสาธิตให้ดูนะครับว่า เด็กจะออกอย่างไงนะครับ หรือปลอดภัยแบบไหน นะครับ เพื่อให้ผู้ปกครองหรือเด็กนักเรียนเนี่ย ได้มีการเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเด็กๆรู้ไหมนี่อะไรเอ่ยเนี่ยเวลาดึงไปอย่างนี้ ทุบกระจก นะครับ แล้วเรากดจุด ตรงนี้1นะครับ กระแทกไป1 2 3 4นะครับ แล้วก็ผลักออก นะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมด4จุด 1 2ด้านหลัง3 4
พร้อมครับผม มาเลยลูกลงเลยครับ ลงเลยรีบลงเลยครับผม ลงให้เป็นระเบียบนะครับ รีบลงเลยลูกควันมาแล้วนะครับรถไฟไหม้แล้วลูกเอ้ย เร็วลูกเร็ว ไวครับไว ไวครับลูกไวเลย ประตูแถบนี้ลงได้ลูกมาเลยครับเร็ว โอ้ยไหม้แล้ว ไหม้หมดแล้ว ใครจะอยู่ได้ก็อยู่
เวลางัดประตูเปิด นะครับประตูฉุกเฉิน เด็กๆออกทางนี้เลย ค่อยๆลง อ้าวเร็วๆลงลงลง
พอครับคุณอาพอแล้วครับ
พอแล้วพอแล้วดีแล้วการมีสติโอเค พอแล้วครับมืดเลย
ของจริงครับ
หายใจไม่ออก เป็นการซ้อมให้กับเด็กๆนะครับ นี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้ง เพื่อความปลอดภัยนะครับการที่เราจะเข้าค่ายลูกเสือนะครับว่าเรามีการฝึกซ้อมนะครับแล้วรถทุกคันต้องปลอดภัยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราเตรียม ซ้อมเขาเรียกซ้อมให้กับ เด็กๆแล้วก็ครูที่ต้องไป ทัศนศึกษานะครับปลอดภัยครับ